สวัสดีครับช่วงเทอร่าพาลุยครับ วันนี้ได้มาเยือนแปลงของลุงใสนะครับผมที่
ผม
ตรงนี้ตำบลอะไรครับคุณลุงครับ
ตำบลคลองพลูครับ
ตำบลคลองพลูอำเภอ
หมู่ อำเภอคิชกูฏ
คิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับนี่ก็ปลายเดือนมิถุนายนแล้วลุงเนาะ
ครับผม ครับครับ
ครับผมครับผมก็อยากจะสอบถามคุณลุงใสครับผมว่าก่อนใช้เทพดินเทอร่ายาฟูในแปลงของลุงเนี่ยทุเรียนมีอาการเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยลุง
อ๋ออาการมันก็ผู้หญิงไงต้นหนาวเปลือกหนาวแหละลูกหลากหนาว
ครับ ต้นเน่าเปลือกเน่าจนสภาพนี้ก็มีใช่ไหมครับเนี่ยลุง
ใช่ สภาพสภาพลมแล้วก็มี
<laughs> นี่คือมันไม่ไหวแล้วนี่มันไปไปครึ่งต้นกว่าเนาะเนี่ยสภาพ
ไอ้มันไม่ไหวมันเป็น เออมัน มันได้ได้เทลามาทีหลังอ่ะ
อ่ามันอันนี้ได้มาที่หลังเนอะลุงเนาะ
มัน ครับอันนี้มันมันมันเป็นมาก่อน
ครับ มันเป็นมาก่อนนานแล้วครับ
ครับมันเป็นก่อนหน้านั้นแล้วทีนี้ว่าเรามามันมันไม่ทันการแล้วไหม
ครับ อ๋ออย่างนี้นี่เองนะลุงแต่ต้นอื่นๆครับผม
ครับ ตอนอื่นๆมันก็ทุเลานะลูกนะ
เดี๋ยวลุงพาเชิญอ่าพาดูเลยครับ
ครับเชิญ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 
ครับครับ
ก็เนี่ยพูดยังไงก็ใบถือว่ามันดีกว่า
อืม
ช่วง ปลายปลายไอ้ปลายปลายปีที่แล้วนะ
ครับลุง
มันจะพูดยังไงมันก็หนาตาขึ้นเยอะลูกเนี่ยพูดยังไงก็ต้นเล็กต้นใหญ่เนี่ยมันก็คล้ายๆว่ามันจะต่อยอดพร้อมกันเลยไงลูก
ฮะ โอ้มันออกพร้อมต่อยอดพร้อม
ครับ ครับ
ลุงใช้เทพดินเทอร่ายาฟูไปกี่รอบยังไงครับเนี่ยที่เห็นเราเห็นใบมันมาพร้อมอย่างเงี้ย
ที่มาพร้อมเนี่ยลุงใช้ไปแค่สองรอบนั่นเอง
สองรอบเอง
ครับผม
เทพดินเทอร่ายาฟูที่เอามาส่งเมื่อไม่นานมาเนี่ย
ครับตอน
ใช้ไปสองรอบใบมาพร้อมเลย
ปลายเดือนที่แล้ว ฮะ
โอ้นี่ครับผู้ฟังผู้ชม
แล้วก็ลุงพ่นห่างกันช่วงแรกก็ อ่า อ่าสิบสองวัน
ครับ สิบสองวันด้วยสิบสองวันพ่นพ่นซ้ำครั้งหนึ่งโอ้แต่ใบเข้ามาพร้อมดีนะลุงเนาะ
ครับ มาพร้อมช่วงแรกมันไม่มานะลูกนะ
อ๋อแหละครับ
ครับมันไม่ออกเลยอ่ะใบมันไม่ยอมออกไม่ยอมต่อยอดว่างั้นเถอะมันไม่ยอมทำยังไงมันก็นิ่ง
ฮะ อืม ทำไงมันก็นิ่ง
ครับแล้วลุงก็เออ
ครับ
ช่วยทั้งปุ๋ยก็ช่วยเงี้ยนะเทราก็พ่นพูดยังไงชุดสองเนี่ยผมไม่ได้พ่นแล้วผมอาบไปเลย
อืม
<laughs> หมดไปสามพันลิตรนะลูก
โอ้ครับครับลุงครับ
<laughs> ทุเรียนสามร้อยต้นสามเอ้ยสองร้อยต้นเนี่ย
อ่าครับผมฮะ
อาบไปเลยเลย
อาบเลยใช่ไหมทั้งแปลงเลยทั้งสองร้อยกว่าต้นเราเนี่ย
ครับ ก็ เออสองร้อยกว่าต้นเนี่ยหมด
แล้วผลเป็นยังไงลุงพอเราอาบรอบที่สองไปแล้ว
ครับก็ผู้หญิงไงนะช่วงแรกอะช่วงแรกมันก็แทงมามันยังไม่กลางเต็มที่ใช่ไหมใบ
ครับ ครับ
ใบยังไม่กลางทีนี้พอมันเริ่มจะกลางบางลุงก็พ่นชุดสองเนี่ยมันกลางกลางพร้อมกันเลยลูก
ครับ อืม โอ้โหครับลุงครับฮะ
เออมันพูดยังไงมันเคลียร์
เออมันคลี่พร้อมกันเลยแล้วต้นใหญ่ๆทั้งนั้นนะลุงเนาะของลุงเนี่ยฮะ
ครับ ก็ สิบกว่าปีขึ้นแล้วลูก
สิบกว่าปีขึ้นนะเนาะ
ครับ
โอ้โหเนี่ยครับผู้ฟังผู้ชมครับถ้าได้มาเห็นของจริงในสวนของลุงใสเนี่ยก่อนที่จะใช้เทพเทอร่ายาฟูเราเนี่ยต้นมันเนี่ยเป็นก้านธูป
ให้ดู ยังยังมีหลงเหลือไปไปไปดูตรงนี้เลยเนี่ยยังมีการ
อ่าครับผมครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับ
ไม่ใช่ว่าการสูบไม่มีนะมีทีนี้ยังหลงเหลืออยู่ต้นสองต้น
มี ครับเอาเดี๋ยวตามไปดูกันครับผมฮะ
อะไรมันยังไม่หาย
ที่จะพามาดูอีกทีที่มันมันยังไงนะอาการต้นเนี้ย
อาการอาการโคม่าเลยแหละเนี่ยใบเกือบเต็มต้นแล้วเนี่ย
โอ้ต้นนี้ที่
เนี่ยเนี่ยดูดูยิงไงดูกิ่งแล้วกันเนี่ยผู้ยิง
คือต้นนี้เนี่ยก่อนที่จะใช้เทอร่ายาฟูเนี่ย
มันจะแย่แล้วผู้หญิง
ต้นอา อาการโคม่า
ครับ
โอ้โหเนี่ยฮะผู้ฟังผู้ชมครับ
ผู้หญิงไงถ้าเป็นคนก็อยู่ห้อง ไอ ซี ยู แล้วลูก ครึ่งต่อครึ่งอ่ะเออ
<laughs> ขนาดนั้นเลย ขนาดนั้นแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แต่หลังจาก
ก็ผมสั่งเลื่อยเครื่องสั่งอะไรมาพร้อมแล้ววะ
ครับ พร้อมที่จะได้เลื่อยทิ้งแล้วโอ้โหนี่แหละครับลุงมาดูกันครับเนี่ย
พร้อมที่จะล่มอ่ะเออ
โอ้โหนี่ฮะผู้ฟังผู้ชมครับ โอ้โหแล้วนี่รอยโอ้โหนี่แบบ เปลือกเขาปลิแตกโอ้โหแบบขยายน่าดู
ครับเนื้อมันปลิเออเนี่ยเนื้อมันปลิดูเนอะ
ครับผมเฮ้อเรียกว่าแบบ
ดูเอาเองแล้วกันเดี๋ยว
เขาซ่อมแซมตัวเขาเองได้ดีมากเลยนะ
ครับ
หลังจากที่ได้เทพดินเทอร่ายาฟูไปเนาะลุงเนาะลุงเนาะ โอ
มันก้
ค็รับ
พูดยังไงก็เหมือน
ครับ
เหมือนที่
อ่ะ
สวนทุกสวนที่เขาเคยใช้กันนะเนาะแต่เนี่ยลุงพึงในในหมู่หก
อ่า ครับ
ทุ่งกระบินเนี่ย
ครับ
ผมเป็นคนแรกเลยใช่เทรายาฟูลุงฟังวิทยุมาสองปี
อืม ครับ อ่า
เศษ
ครับลุงครับ
ได้ตัดสินใจติดต่อเออ
กับทางบริษัทไปครับ
คุณตีเขาคุณตีเข้ามา
ครับ
อธิบาย
ครับ
เลยลุงก็เออตัดสินใจ
ครับลุง
ก็ลองเอามา
มาใช้ในสวนเราดู
สามหาชุดว่างั้นเถอะ
อ่า เอามาห้าชุดก่อน
ใช่ ครับ
ครับผมฮะ ชุดละสองพันบาท ลงทุนเลยห้าชุด
ใช่
เอามาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงผลสุดท้ายคือตอนเนี้ย
ใช่
เรียกว่าประทับใจไหมครับลุง
ก็มันก็พอเอาได้นะ
เอาได้เลยเนาะ
ครับ
ครับเพราะว่าใบเข้ามาคลี่ดี
แต่นี้ว่า
แล้วก็ไอ้ที่มีปัญหาเรียกว่าแบบ อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ตอนนี้รอดละ
ตอนนี้ฟื้นแล้วตอนนี้ไม่ไม่ได้อยู่ไอห้องไอซียูแล้ว
<laughs> ใบมาเพียบแล้วอ่ะ
มามาเต็มกับเต็มต้นแล้วเนี่ยดูเอาเองแล้วกันนะ
โอ้โหใบเนี่ยครับเนี่ยฮะผู้ฟังผู้ชมครับ
ครับ
จริงนะเนี่ย ใบมาเกือบเต็มต้นแล้วจริงๆอ่ะ จากสภาพที่แบบว่าคงจะล่อแร่น่าดูตอนแรกเนี่ย
ก็รอแหล่เลยอ่ะผู้หญิงไงก็ผม
สั่งเรื่อยมาแล้ว
ผู้หญิง ก็สั่งเลื่อยเครื่องเข้ามาแล้วเหรอทำยังไงอ่ะผู้หญิงไงมาถึงเลยลูกชายเขาว่าพ่อเอาไว้ดูสักหน่อยก่อน
<laughs> ครับลุง อ่า
ลูกชายเขาเบรกผมนะ
ครับครับฮะ
เลยว่าอ้าว แล้วเราก็ต้องเชื่อเขาไว้บ้างไหม
ใช่ครับลุง
บางสิ่งบางอย่างลุงก็ไม่เคยเชื่อคนง่ายๆนะ
<laughs> ครับผมนะทำมาแหมทำมาระดับนี้แล้วนะครับ
อ้าวเจ้า
อะไรก็คือคงจะเคยลองใช้มากันเยอะแยะมากมาย
โอ้ปีไงสารพัดพิษ
<laughs> ครับผมฮะ
ไม่เชื่อลองไปดูคลังคลังยาผมเลยนะผู้หญิงไงยังเหลือ
ครับ โอ้เพียบเลยวันนั้นที่เรานั่งดูกันเนาะ
นั่งดูกันนะนั่นแหละ
เยอะมากเลยนะลุงสายนะ
นะ
ครับผมฮะ สุดท้ายแล้วตอนนี้เราได้เทพดินเทอร่ายาฟูมาช่วยเสริมเข้าไปในแปลงของลุง
ครับผม
ลุงประทับใจไหม
ก็อันนี้นะก็มันก็อันนี้ลองดูอีกสักสองงวดก่อนว่างั้นนะทีนี้ว่าช่วงนี้ลุงยังไม่กล้าอะไรพูดมันเกินเดี๋ยวหาว่าเราเกินเกินเหตุนะ
ก็ อ่า อ่าถูกถูกก็จริงนะ เพราะว่าเพิ่งจะสองรอบเอง แต่ว่าลุงก็โทรไปหาผมบอกว่าตีเองเข้ามาช่วยดูใบให้ลุงหน่อยดิ
ใช่ ใช่
น้ำเสียงลุงคือตื่นเต้นมากผมก็เลยวันนี้ไม่ได้ละต้องเข้ามาดูซะหน่อยมันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าเป็นยังไงลุง โอ้โหมันสวยอย่างนี้นี่เอง
มันชื่นใจนะลูกนะอะไร
เอามันมันชื่นใจใช่ไหมลุง
เออมันชื่นใจนะลูกแต่นี้ว่าถ้ามันต่อยอดอีกสักใบนะอันนี้ใบแรกนะลูกนะ
ครับ อ๋อครับครับ
เพิ่งเริ่มใบแรกตัดเก็บเกี่ยวเสร็จเลยเสร็จแล้วเพิ่งได้ใบแรก
ครับ ครับลุง
เนี่ยว่าถ้าลุงได้ใบสองที่ว่าถ้าเหมือนที่ใจคิดเอาไว้อะนะ
ครับ
ถ้ามันตรงเป้าหมายลุงก็ ขนาดนี้ผมก็ภูมิใจ
โอเคครับ ตอนที่มาวัน
ก็เนี่ยมันแห้งนะหนูนะเนี่ยลุง <laughs> ลุงสามสามลุงฉีดใส่เนี่ยมันแห้งนะเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่แห้งลุงผู้หญิงไงเนาะผู้หญิง
เออ ครับ เออ ครับ
มันแฉะแฉะ มากๆลุงก็เอาฝานเอา
อืม อ่า
มิดของบางบังฝานบังอะไรเฉาะเฉาะเฉาะ
โอ้
เฉาะเฉาะแล้วลุงก็
เอา
ฉีดยาใส่
เอาเอาเทอร่ายาฟูฉีดใส่
ครับผม
มันแห้งงี้เลยนะลุงเนาะ
ก็มันแห้งอ่ะ
โอ้ครับผมฮะ <laughs> เออมันก็เหลือเชื่อดีนะเออสุดยอดเลยครับลุง เนาะ ก็ตอนที่เรานั่งคุยกันที่ที่ผมมองไปตรงนั้นเนี่ยโอ้โหใบข่นเก๋นั่นน่ะ
นั่นแน่ที เอาที่เรานั่งดูแถวนั้นนะธรรมดาแถวนี้มันจะสวยฝ่าไหมแถวโน้นเดี๋ยวนี้อาจจะพูดยังไงขาหมดเดือนนี้งวดหน้า
ใช่ ครับ ครับ น่าจะน่าจะไล่เท่ากันแล้วล่ะ
เสมอกันเลยเหรอ
น่าจะเสมอกันแล้วใช่
ครับครับ
<laughs> ปกติด้านหน้าเนี่ย โกนเก๋มากเออจริงอ่ะ
ด้านหน้าแถวนี้ดูพูดยังไง นี่
ครับ
ท่านี้ว่าใบยังไม่ไม่คลี่เต็มที่ไหมยังมันยังไม่แก่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่ครับครับลุง
แต่มูนี่มันแก่ก่อนไง
ครับครับครับจริงด้วยเนาะ
เออ ใช่
โอ้ สุดยอดไปเลยนี่ลุง ฮ่าฮ่าฮ่า นี่แต่ผมว่าอย่างนี้มันตามทันแล้วล่ะ
ทันเนี่ยมูนี่เนี่ยผู้หญิงไงมันมันยังเป็นกันถูกบางเนี่ยนะแต่นี่ว่ามันก็มากใบมันจะกว่าครึ่งแล้วตอนนี้อ่ะ
รอบหน้า ครับ ครับ ครับผมฮะโอ้ใบมาเกินครึ่งแล้ว
เออ
โอ้โหสองรอบเองนะลุงเนาะ
สองรอบจริงๆนะลุงนะ
โอ้สุดยอดไปเลยครับลุงอ่า
ไม่ใช่ว่านี่นั่นนี่นะผู้หญิงไงก็ลุงสั่งหนูเอาหนูแค่หาชุด
ครับ
หาชุดแล้วก็ อัดชุดที่สองอัดเต็มที่เลย
เออครับผมฮะ โอเคครับ
ครับ